วันนี้เนี่ยอาจารย์มาเป็นทริปพิเศษ มันจะมีประตูหนึ่งมีความเป็นมงคล เดี๋ยวจะพาไปกราบสักการะกับทุกๆคนที่มีโอกาสได้ร่วมทริปกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี วันนี้เนี่ยอาจารย์มาเป็นทริปพิเศษที่สำคัญคือแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่าทริปนี้คือทริปโยกย้ายดวงดาวหลายคนรู้จักคำว่าข้ามน้ำข้ามทะเลไหมเคยได้ยินไหมคนจีนมักจะพูดข้ามน้ำข้ามทะเลโยกย้ายดวงดาวคืออะไร จริงๆทริปเนี่ยเป็นทริปพิเศษจริงๆ คุณรู้ไหมว่าในแต่ละทริปที่เราไปเนี่ยอย่างเส้นทางที่อาจารย์ได้จะพาทุกคนไปกราบสักการะเนี่ยเขาเรียกเส้นทางสวนกันกับมหาเศรษฐี คนไทยเราจะไปฮ่องกงในการไหว้ แต่คนฮ่องกง คนปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เจ้าสัวหลายคนจากของจีนเนี่ยสวนกลับมาเมืองไทย อันนี้เขาเรียกไหว้สวนกัน แล้วก็จุดที่เราไปไหว้แต่ละจุดเป็นจุดที่คนจีนเข้ามา คือคนจีนฝั่งนู้นจะมีตำราเขียนว่ามันจะมีประตูประตูหนึ่งเป็นประตูที่มีฮกลกซิ่วเป็นประตูที่มีความเป็นมงคลแต่อยู่แต่กลับกลายถูกโยกย้ายมาเมืองไทย ให้คุณตามไปกราบสักการะที่นั้นให้ได้นั่นคือสิ่งที่คนจีนในยุคโบราณเขาว่ากันมาก็เลยแกะรอยกันมาคุณจะเห็นไหมทุกปีคนจีนมาไหมคะ มาทำไมต้องไปในแต่ละวัดแต่ละจุดของผู้สายมูหมดเลยนั้นจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราสวนทางกันเดี๋ยวจะพาไปกราบสักการะกับทุกๆคนที่มีโอกาสได้ร่วมทริปกันนะคะ พอมีเรื่องราวสายมูปั๊บเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยการจองคิวคือแน่นมาก ทุกจุดภายในวัดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เท่ากันหมดในทุกที่นะคะ สาธุสามครั้งค่ะ สาธุ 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 การที่เจิมลงไปในมือเนี่ยเขาบอกการเขียนสิ่งเหล่านี้ลงในมือเป็นการขอพรเพื่อให้ตลอดจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเรารับอยู่ในมือตลอดเวลา และเป็นแบบนี้คุณขาเส้นวาสนาของเราจะอยู่ในมือมือซ้ายหรือมือขวาจะมีเส้นวาสนาตรงนิ้วกลางเห็นไหมสังเกตดูอาจารย์จะเขียนอักษรรวยเนี่ยลงไปตรงเส้นวาสนาตรงกลางพอดีเขาจึงมีความเชื่อว่าเป็นการเสริมวาสนาให้รวยการขอพรณเมตตามกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอนุพุทธังจับจิตธรรมังจับใจจากนี้เป็นต้นไปขอให้ร่ำรวยสมความปรารถนาค่ะโอเค เดี๋ยวแบบนี้ทุกคนขาเดี๋ยวทุกคนหยิบพานเนาะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานอิสระได้เลยตรงบริเวณด้านหน้าแล้วก็ผูกอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปก้าวข้ามอยู่ที่หนึ่งเป็นที่ที่เป็นเคล็ดลับของที่นี่นะทุกคนรับเลยค่ะ
งั้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะรับเป็นดอกบัวคนละหนึ่งดอกขึ้นไปไหว้หอพระพุทธก่อนแล้วค่อยลงมารับบาตรได้
ใช่ ได้เธอพาเธอนำเลย จริงๆจุดนี้เป็นจุดสำคัญซึ่งต้องบอกว่าทุกๆครั้งที่เรากราบสักการะทุกจุดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราไหว้จากจุดนี้เราเดินผ่านเข้าไปประตูเวลาเข้าเข้าอะไรคะเข้าซ้ายออกขวาพอเข้ามาปั๊บกราบปกติเดินออกทางประตูฝั่งกันนู้นแล้วก็เดินออกไปเตรียมตัวขึ้นรถ สาธุสามครั้งค่ะ สาธุ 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 ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาจารย์ขอให้ทุกคนมีรวยติดมือทำธุรกิจการค้าหยิบสิ่งใดก็ขอให้รวยสมความปรารถนาสาธุสามครั้งค่ะ สาธุ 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 จากความเชื่อของคนหลายๆคนเนี่ยมากราบสักการะคราวนี้ย้อนกลับไปของอาจารย์เองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราสวนทางกันคนจีนฮ่องกงไต้หวันซัวเถามาเก๊าปักกิ่งเซี่ยงไฮ้บินกลับมาเมืองไทยแต่เราบินไปไหนคะไปไหว้ฮ่องกงสวนทางกันเลยเนาะโอเคจุดต่างๆที่เรากราบสักการะทั้งหมดเนี่ยจุดนี้เป็นหนึ่งจุดสำคัญประตูเนี่ยเขาเรียกเป็นประตูจริงๆถ้าเป็นมุมภาษาเรียกง่ายๆชาวบ้านคือประตูพลิกชีวิตอะประตูที่มีการโอกาสต่างๆได้มาและประตูเนี่ยการเดินทางของเขาเนี่ยเขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ตรงนี้อาจารย์จะนำไหว้ทั้งหมดเสร็จสับจบปั๊บวิธีการเป็นแบบนี้ค่ะพอเราไหว้เสร็จสับเรียบร้อยเรามายืนอยู่ตรงนี้แต่ละคนนะยืนตรงนี้พนมมือเข้าซ้ายปั๊บแล้วก็เดินออกเดินออกปั๊บเดินออกฝั่งนี้ก็ได้ตรงเนี้ยแล้วก็ออกอะไรคะออกขวาแล้วก็เดี๋ยวเดินตามอาจารย์ไปจุดต่อไปแต่เดี๋ยวอาจารย์จะนำกราบสักการะก่อนง่ายๆค่ะเดี๋ยวทุกคนพอกราบสักการะตามที่อาจารย์ว่าเนี่ยการก้าวเข้าคือเป็นสิริมงคลอย่างที่บอกแต่เข้าซ้ายออกขวาฝั่งนี้นะคะก็คือเดินออกเลยแล้วเข้าซ้าย ปั๊บเราไปออกตรงนู้นออกขวาเลยง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานขอพรท่าน องค์พระสัทธาศูนย์นะคะ องค์พญายักษ์ทั้งหมดสี่พระองค์เนี่ยเป็นพระองค์พญายักษ์ที่รูปหล่อเขาเรียกรูปพระพักตร์ท่านงดงามอ่ะท่านงดงามทั้งสี่พระองค์นี้หนึ่งจุดสุดท้ายของที่นี่ก็คือเป็นองค์พระมหากษัตริย์สร้างอันนี้ก็อยู่ในตำราเหมือนกันเราซื้อบอกเป็นหนึ่งพอลื้อมาแล้วนะจะมีอยู่องค์หนึ่งเนี่ยเป็นองค์ที่โดดเด่นที่สุดแล้วก็จะเป็นองค์ที่พระมหากษัตริย์ท่านเป็นคนสร้างแล้วท่านเนี่ยรอให้พรอยู่ท่านจะอยู่ในมุมต่างๆเนี่ยเธอต้องเจอเอาเองเดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกคนไปกราบสักการะองค์ที่พระมหากษัตริย์ท่านเป็นคนสร้างแล้วทุกคนจะบอกเฮ้ยทำไมมาอยู่ในซอกนี้แล้วทุกคนจะรู้เลยเห็นความแตกต่างของพระองค์นี้เดี๋ยวพระองค์สุดท้ายที่เราไปกราบสักการะกันทุกคนพร้อมนะพนมมือเลยค่ะ ถ้าเชื่อถูกคนถูกหลักคุณจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วบ้านบ้านทุกหลังเนี่ยถ้าวางถูกหลักของการสถาปนิกในการจัดวางเนี่ยบ้านจะไม่มีโอกาสโดนแรงลมต้านบ้านจะไม่มีโอกาสเจอน้ำซัดเข้ามาบ้านจะไม่ไม่มีโอกาสเจอเรื่องราวต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาดังนั้นเนี่ยเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่ต้องทำความเข้าใจ ประตูกลางเรียกว่าประตูฮ่องเต้โดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามจะมีอยู่สามประตูประตูกลางเนี่ยเขาจะเว้นไว้สำหรับฮ่องเต้เท่านั้นในยุคโบราณค่ะบางที่เองจะเอากระถางเนี่ยมาปิดเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่ฮ่องเต้เราห้ามเดินแต่ถ้าเกิดเราไปเมืองจีนไปที่ไหนที่เป็นศาลเจ้าจีนแล้วเขาอนุญาตให้เดินเข้ากลางให้เข้าฝั่งกลางเพราะเขาช่วยเป็นประตูฮ่องเต้ถ้าเมืองจีนเนี่ยเขาจะปูทางหินอ่อนเนี่ยเป็นเส้นทางเดินตรงยาวมาเลยอันนี้ให้รู้กันว่าเส้นทางตรงกลางเป็นเส้นทางมังกรแต่ว่าเนี่ยประตูตรงกลางเปิดเราสามารถเดินเข้าไปได้เช่นกันเดี๋ยวอาจารย์นำไหว้ทั้งหมดนะคะขอเทวดา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า และสิบห้าชั้นดิน ขอพระพายขอให้การก้าวเข้าในครั้งนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้า เข้าจากตรงนี้เลยเข้าซ้ายเลยค่ะ ซ้ายสาธุ ปักธูปก่อนนะคะแล้วเข้าซ้ายเลยค่ะ คือต้องต้องขออนุญาตเล่าเกริ่นนิดนึงจังหวะคนไม่ไม่ได้เยอะนะฮะ เขาบอกย้อนกลับไปในสมัยก่อนเขาบอกว่าท่านเองมีเมตตาสูงมากจริงๆทุกคนที่มาเนี่ยคือประสบความสำเร็จอยู่แล้วล่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเรามาขอพรเพื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดอย่างน้อยเวลาอะไรก็ตามให้มีสิริมงคลเนาะ จุดเนี้ยองค์ท่านเหมือนมีชีวิต คือให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นปูนปั้น ไม่ว่าจะเป็นไม้หรือใดก็ตาม ถ้าเรารู้สึกได้ว่าเขาเหมือนมีชีวิตด้วยแววตาด้วยการปั้นด้วยใดก็ตามเนี่ยเราจะรู้สึกว่าท่านท่านยังคงอยู่ ส่วนพระองค์เนี่ยต้องบอกพระองค์ทีกงเนี่ยหรือเทพธิดาบนท้องฟ้าหรือทีกงที่เราจะกราบสักการะเนี่ยฮะท่านให้พรคนมาเยอะมาก สีทาสุทธี พระวันตุเม ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่ความ การโดนฟ้องร้อง ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้า ขอตามรอย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยเถินสาธุสามครั้งค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเดี๋ยวพวงมาลัยไว้ซ้ายก่อนแล้วขวานะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปพร้อมกัน ซ้ายก่อนค่ะ ซ้ายแล้วก็ไปขวา อันนี้ทุกคนอิสระได้เลย จะไว้เข้าไปกราบสักการะในโบสถ์แล้วพอตอนทางออกเนี่ยให้ออกทางประตูที่มีช้างใช่ไหมหรือตรงไหน ตรงจุดนั้นคือทางออก ถ้าในกรณีคนเดินเลยแล้วห้ามถอยหลังกลับ เข้าไปทางเข้าไปเข็มนาฬิกาไปแบบนี้ฮะปั๊บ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 แบบนี้เนาะอาจจะเดินไปไหว้แล้วก็ขึ้นไปกราบสักการะตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอประตูทางออก